สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะชาวราศีธาตุไฟลัคนาธาตุไฟนะคะก็จะมีชาวราศีเมษชาวราศีสิงห์และก็ชาวราศีธนูนะคะยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ช่อง edinnosstarot นะคะดูดวงไปกับกวาง คลิปนี้นะก็จะเป็นการพยากรณ์นะดวงความรักความสัมพันธ์ทั่วๆไปนะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะปี 2563 นี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะว่าความรักของคุณช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยนะ เมษสิงห์ธนูนะคะเปิดหน้าไพ่เข้ามา energy ช่างสว่างไสวเหลือเกินนะในเรื่องของความรัก คนโสดก็กำลังจะ ได้เจอความรักใหม่ๆนะคะพร้อม move on แล้วหรือยังนะในขณะที่คุณนั้นโสดมานานนะในบางคนแต่บางคนนะคะหรือว่าคุณกำลังคุยกับใครอยู่มีเกณฑ์ที่จะลงเอยแบบ happy ending อะ10เหรียญก็เข้ามา3ถ้วยก็เข้ามานะบางคนนะคะ สถานะความรักความสัมพันธ์กำลังจะชัดเจนบางคนอาจจะได้ลั่นระฆังวิวาห์นะเนี่ยดูท่าแล้วมีเกณฑ์ที่จะได้สร้างครอบครัวใหม่ส่วนคนที่โสดจริงๆคุณต้อง move on ก่อนนะไพ่บอกแบบนี้นะคะเพราะว่าคุณโสดเรื้อรังอ่ะเนี่ยบางคนโสดมานานนะจนตอนนี้โอกาสหรือจักรวาลเนี่ยเหวี่ยงให้คุณออกจากความเหงาได้แล้วนะธาตุไฟอ่ะนะคะชีวิตของคุณมัน perfect มันสมบูรณ์แล้วตอนนี้สิ่งเดียวที่ ตอนนี้คนโสดนะอาจจะยังไม่มีนั่นก็คือเจอใครสักคนเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณ จริงๆอ่ะทุกเรื่องมันไม่จำเป็นต้อง perfect หรอกนะธาตุไฟนะจ๊ะแค่ ชีวิตของคุณที่คุณทำอยู่คุณประสบความสำเร็จทุกด้านแล้วอะนะบางอย่างอะเก็บไว้ไม่ให้มัน perfect บางเฮ้อนะเหลือช่องว่างไว้เล็กๆอะค่ะ เดี๋ยวจะได้มีคนนั้นนะเข้ามาเติมเต็มนะเพื่อให้ชีวิตมัน perfect ขึ้นนะฉะนั้น เชื่อมั่นในความสามารถของคุณนะว่าคุณนั้นนะหาทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง แต่บางทีอะเบาๆความเก่งลงนะเพราะว่าคนที่เข้ามานะคะเวลาที่เขาจะเข้ามาเดี๋ยวเขาจะเข้ามาไม่ได้เพราะอะไรเพราะเขาอาจจะมีความเกรงอกเกรงใจในตัวตนของคุณที่คุณเป็นคนเก่งนะเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะคุณหาได้ทุกอย่างนะหรือว่าเพียบพร้อมเนี่ยนะคุณก็จัดสรรพื้นที่ว่างๆให้เขานะสามารถนะเข้าหาคุณได้บ้างก็ดีนะจ๊ะธาตุไฟเจ็ดไม้เท้าเข้ามาเขาจะพยายามเข้ามาหาคุณนะเนี่ย แต่คุณน่ะดูนานไม่รู้ดูอะไรนักหนาสี่ถ้วยก็เข้ามาค่ะยังไม่เป็นที่น่าพึงพอใจสำหรับธาตุไฟและเขาจะต้องทำยังไงล่ะนะเขาถึง จะได้ใจคุณและเอาชนะใจคุณได้อะ คุณมีคำใบ้ให้เขาสักนิดนึงไหมนะธาตุไฟนะคะแต่ก็ไม่แน่นะด้วยความพยายามของเขานะด้วยความที่เขากระตือรือร้นอยากจะทำความรู้จักกับคุณหรือเข้าหาคุณไม่แน่เหมือนกันช่วงคนโสดโสดอยู่ ในช่วงระยะเวลานานๆนะอาจจะไม่โสดคุณอาจจะได้มีการตัดสินใจนะเพื่อที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาไปได้แบบยิ่งดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะมีไพ่6เหรียญเข้ามาเขาอยากมาเติมเต็มให้คุณนะ แต่คุณนะกลับเติมให้ตัวเองได้ซะทุกอย่างเลยอะนะฉะนั้นน่ะ เขาก็ หันมามองตัวเองนะว่าเขาเนี่ยเหมาะสมกับคุณไหมนะเอื้อมถึงไหมเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีบางอย่างจะให้คุณอาจจะไม่ใช่ของขวัญก็ได้อะอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกก็ได้เขาอยากถ่ายเทนะความรู้สึกบางอย่างมาให้คุณเขาอยากให้คุณยอมรับ นะคะ คนคนนี้เข้ามานะจะไม่จีบคุณแบบตรงๆนะ เขาจะจีบคุณแบบประมาณว่าเบาๆนะซอฟๆลงหน่อยจริงๆเขาเป็นคนใจร้อนนะถ้าสมมติเขาพุ่งถลาเข้ามาหาคุณได้นะธาตุไฟเขาก็คงพุ่งมาแต่เพราะคุณเป็นคนวางตัวไงคะเขาก็เลยต้องวางตัวนะให้เหมือนกับคุณไม่งั้นถ้าเขาทำอะไรหุนหันพลันแล่นขึ้นมาแล้วคุณปฏิเสธเขาแบบเนี้ยเขาแย่เลยนะเขาคิดหนักเลยเหมือนกันตัวคุณนะมีไพ่ราชาดาบเข้ามา ตอนแรกก็เหมือนจะไม่ชอบเขาแหละคุณน่ะนะแต่ถ้าเขามีความพยายามนะคะหรือว่ามีความขยันในการที่จะทุบกำแพงของคุณเนี่ยนะไม่แน่นะเขาอาจจะสามารถนะทุบกำแพง เพื่อที่จะเข้ามาในหัวใจคุณได้เพราะเขาเองอ่ะเขาก็ต่อสู้เขาก็รู้นะว่า คุณนั้นน่ะมีอาวุธร้ายแรงนะที่จะปะทะกับเขาได้ทุกเมื่อแต่เขาก็อยากเข้าถึงคุณมากๆอ่ะแสดงว่าคนคนนี้ต้องชอบคุณมากนะคะเขาอาจจะ ใช้ความรู้สึกหรือใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีเนี่ยมาเดิมพันกับคุณเลยก็ได้นะว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเขาสามารถทำให้คุณยอมรับได้ คุณนั้นน่ะนะจะมีอะไรบางอย่างตอบแทนกับเขาไหมอย่างเช่นน้ำใจในความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้นะคุณจะสามารถมีให้เขาไหมนะโอเคนะคะธาตุไฟคุณก็ยังคือคุณอยู่วันยังค่ำอะนะ ขยายไพ่ให้กับธาตุไฟเลยดีกว่า The Wheel มาแล้ว Hermit มาแล้วสำหรับคนโสดนะคะไพ่บอกว่าได้เวลา move on แล้วสิได้เวลาหมดสนุกกับความเหงาแล้วค่ะนะ เดินไปข้างหน้าไปมองหาความตื่นเต้นบ้างก็ดีนะเนี่ยแล้วแต่คุณว่าคุณจะเลือก move on ไหมเลือกที่จะ เดินไปข้างหน้านะความรู้สึกของตัวเองที่มันเหงาเหงา นะทิ้งมันไว้เบื้องหลังแล้วคุณก็เดินมันไปเลยค่ะเนี่ย The Wheel มันเข้ามามีโอกาสจะเจอคู่แท้ แต่คือโอกาสมาคุณก็ต้อง move on ตัวเองด้วย นะคะต้อง เดินไปข้างหน้านะเพื่อที่จะมองหาใครสักคนหนึ่งด้วยนะไม่ใช่โอกาสมาคุณอยู่กับที่มันก็ไม่มีใครเข้ามานะฉะนั้นนะเราเองอ่ะบางทีเราก็ต้องลดอัตราในตัวในตนบางอย่างก็แกล้งไม่เก่งบ้างก็ได้นะบางอย่างคุณก็แกล้งแบบ ไม่มีบ้างก็ได้นะให้เขารู้สึกว่าคนคนนั้นนะเขามั่นใจที่จะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณนะเข้าใจไหมเนี่ยโอเคค่ะ ขอไพ่ขยายหน่อยสิ ขอไพ่ขยายเป็นไพ่3ถ้วยบางคนน่ะ กำลังจะได้ ใช้ชีวิตคู่ ธาตุไฟบางคนมีในเรื่องของทรัพย์สินเข้ามาด้วยนะอย่างที่ว่า ทรัพย์สินในที่นี้อาจจะเป็นทรัพย์สินที่คุณหาได้ด้วยตัวเองบางคนกำลังจะซื้อบ้านเลยเพราะว่า10เหรียญเข้ามานะคะหรือไม่แน่นะใครคนนั้นนะคะเขาอาจจะเข้ามานะคะยกขันหมากนะ พาคุณไปดูบ้านเลยแบบนี้พาคุณไปดูวิหารคอนโดเรือนหอคุณมีโอกาสเป็นไปได้ อันนี้สำหรับ คนโสดนะจะแต่งงานไวมันก็ไม่ใช่นะ มันก็จะรวมๆอ่ะนะสำหรับคนที่เขา มีคนคุยด้วยนะคะหรือบางคนเนี่ยเขากำลังจะลงเอยกันด้วยการวิวาห์เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้แต่งงานนะธาตุไฟในบางคนกวางขอไพ่ขยาย3ถ้วยหน่อยสิ จะมีเรื่องน่ายินดีเข้ามาอะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอะนะบางคนโสดมานานอาจจะได้คู่มาเคียงข้างนะคะ โอกาสมาแต่ก็ต้องพุ่งเข้าหาโอกาสด้วยนะอย่านิ่งนะเนี่ย3ถ้วยมาบอกอะไรคะ3ถ้วยมาบอกอะไรมีเรื่องน่ายินดีเข้ามา มีไพ่10ดาบเข้ามา10ดาบคืออะไรขออีกใบก่อนสิ10ดาบคืออะไรอยากจะแช่ความสุขไว้ก็ได้10ดาบหมายถึงความรู้สึกบางอย่างที่หยุดนิ่งอยากหยุดนิ่งกับความสุขนี้อยากแช่แข็งกับความสุขนี้ก็ได้อาจจะไม่ใช่แบบไพ่ร้ายแรงขออีกใบนึงสิ อีกใบนึงค่ะ มันมีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาคุณจะได้เจอความรักที่สามารถจับต้องได้อะมันไม่ใช่แค่ความรักของคุณที่คุณจะไปเจออะ มันไม่ใช่ว่า ได้มาแค่ความรู้สึกอย่างเดียวนะอย่าง10ดาบเนี่ยเดี๋ยวเห็นโอ๊ยกลัว10ดาบอะไรแม่หมอนะ10ดาบหมายถึงว่าความรู้สึกที่หยุดนิ่งนะคะอยากแช่ความสุขนี้ไว้เนี่ย3ถ้วยมา10ดาบนะมันต้องดูบริบทไพ่รอบด้าน1เหรียญเข้ามาคุณจะได้เจอความรักที่จับต้องได้นะ1เหรียญเนี่ยดูเหรียญนี้ไอ้10ดาบปล่อยมันไปก่อนนะมันอาจจะเคยเป็นอดีตของคุณที่คุณเคยคาดหวังในเรื่องของความรักแล้วคุณไม่ได้แบบนั้นนะบางคนอาจจะเคยโดนแทงข้างหลังนะทะลุถึงหัวใจนะแต่วันนี้คุณรู้แล้วค่ะว่าคนคนนี้จะเข้ามาแล้วมาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างให้มันสมบูรณ์ perfect มากขึ้นนะโอเคนะคะสำหรับธาตุไฟบางคน กำลังจะได้แบบว่า อะไรหรูหราโอ่อ่า10เหรียญเข้ามามาดูไพ่10เหรียญหน่อยสิคุณกำลังจะได้อะไรคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคุณมีโอกาสที่จะมีครอบครัวที่มั่นคง10เหรียญหน่อยค่ะ10เหรียญมาบอกอะไรมาบอกไพ่เด็กถ้วยเข้ามาคนรักจะส่งข่าวดีมาถึงคุณนะเป็นไพ่เด็กถ้วย คุณจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเงินเงินทองทองขออีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่สี่ไม้เท้าเป็นความสำเร็จของคุณน่ะ ไพ่อาจจะสื่อสารมาบอกถึงคุณว่า ชีวิตของคุณเนี่ยมันสมบูรณ์ perfect นะ มีทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามามันเหลือแค่ความรักอะนะที่คุณนั้นนะอาจจะยัง ไม่ได้เห็นผลลัพธ์ที่มันชัดเจนแต่มันจะชัดเจนนะมันก็อยู่ที่คุณด้วยว่าจะวิ่งเข้าหาโอกาสหรือจะทิ้งโอกาสไปทั้งที่ก็มีคนเข้ามาหาคุณนะ โอเคนะคะสำหรับคนแบบโสดมากๆเลยนะแต่แบบว่ายังไม่เห็นมีใครเลยต้องถามคุณว่าคุณเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมไหนถึงไม่มีใครเข้ามามันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตอนนี้กำลังจะมีคนเข้ามาคุณมีโอกาสแต่คุณไม่คว้าโอกาสเองนะคะฉะนั้นคุณต้อง move on จากตัวเองเนี่ยนะไปอยู่ในสังคม ใหม่ๆด้วยนะถ้า ตรงนี้ไม่โอเคไม่ work ไม่เป็นที่พอใจใครเข้ามาตอนนี้เราเล็งๆไว้แล้วยังไม่มีใครใช่เราก็ต้อง move ตัวเองไปที่ใหม่ๆนะไปบ่อยๆค่ะเดี๋ยวก็เจอเองโชคชะตามันมา นะคุณจะ ไม่มีความเหงาอีกต่อไปแล้วต่อไปนี้นะ อย่ากอดตัวเองเอาไว้เลย ตอนนี้นะคะมันถึงเวลาที่คุณนั้นจะมีใครสักคนเข้ามาแล้วมีไพ่ราชาดาบเข้ามา มาดูราชาดาบ มาบอกอะไร ราชาดาบตอนนี้คุณไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นแต่ก็ไม่ไว้ใจใคร ราชาดาบมาบอกอะไรคะ มีอาวุธครบมือ The Red The Red ไม่ชอบใครคือถ้าเห็นครั้งแรกแล้วคุณรู้สึกแหวะไม่ถูกชะตาด้วยเลยธาตุไฟคุณนะคุณจะตัดความสัมพันธ์แบบดูสิ The Death เนี่ย คุณสามารถฆ่าความรู้สึก ใครสักคนได้เลยอะถ้าสมมติว่าคุณไม่ชอบก็คือไม่ชอบในเนี่ยนะ ก็เนี่ยคุณเป็นแบบนี้ไงนะจ๊ะคนโสดก็ ยังโสดแบบเนี้ยฉะนั้นมีโอกาสเข้ามาเนี่ยเดินหน้าได้แล้วอีกใบหนึ่งสิ มีไพ่อัศวินเหรียญเข้ามามีคนดีๆเข้ามานะคะ เวลาที่ เราแบบว่ายังไม่แน่ใจในตัวใครอย่างเงี้ย นะ เราก็อย่าเพิ่งไปตัดรอนความสัมพันธ์ ของเขานะเอาเป็นว่าเราค่อยๆเรียนรู้แบบห่างๆแบบไม่ต้องสนิทกันก็ได้อะถ้าคุณยังไม่ไว้ใจคนนี้นะคุณก็ มิตรภาพดีแบบญาติห่างๆก็ได้อะนะอย่าเพิ่งมาสนิทกันก็ได้แต่คุณรู้ไหมบางทีการที่คุณปฏิเสธคนใดคนหนึ่งไปอะ คุณพลาดโอกาสคนดีไปนะเนี่ยอัศวินเหรียญเข้ามาเนี่ยมันมีใครบางคนที่แบบว่าอยากจะจริงจังกับคุณอะแต่เขาออกไปอะนะด้วยความ <laughs> ที่คุณมีอาวุธแบบนี้ค่ะแล้วคุณไปตัด อะไรบางอย่างในตัวเขาว่าทำให้เขานั้นนะต้องถอยไปตั้งหลักใหม่ก่อน แต่เขาก็อาจจะยังไม่ได้ละความพยายามจากคุณนะ ไม่เป็นไรเขานั้นก็อาจจะไปฝึกวิทยายุทธอะไรก็ได้ค่ะของเขามาเนี่ย นะเพื่อที่จะมารบกับคุณหรือพยายามจะเอาชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งอะเพราะว่าเจ็ดเหรียญเข้ามานะรอบเนี้ยถ้าเขากลับมาเขาจะไม่ได้ มาด้วยมือเปล่านะหรือว่าเขาจะ ไปหาอย่างอื่นนะเพื่อที่จะมาทำให้คุณนั้นน่ะยอมรับในตัวเขาคุณจะได้เห็นเขาว่าเขาเนี่ยเจ๋งพอเขาเนี่ยเก่งขึ้นนะเจ็ดไม้เท้าเนี่ย เขาออกไปตั้งหลักนะคะเขาไม่ได้หายไปไหนหรอกนะคุณอาจจะไปปะทะ นะหรือไปเปิดวอลอะไรกับเขาก็ไม่รู้ธาตุไฟนะทำให้เขานั้นหายไปสักพักใหญ่ๆอ่ะแล้วก็มีการกลับมาของเขาแต่รอบเนี้ย เขาจะเอาชนะใจคุณให้ได้อ่ะคือเขาจะเอาให้ได้เลยนะรอบเนี้ยคือเขาจะเข้ามานะคะให้ออกมาพังกำแพงคุณให้ได้เลยคุณดูสิ เขามาด้วยความพยายามมุมานะที่โหดนะคะคุณโหดเขาก็โหดเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูกันเจ็ดไม้เท้าเนี่ยมาบอกอะไร เอ่ยธาตุไฟธาตุไฟ เรานี่จริงๆเลย7ไม้เท้าของเขาค่ะเขาจะพยายามใช่ไหมมากด้วยมีไพ่ The Strength เข้ามาตอนนี้เขาจะไม่ยอมไปไหนแล้วค่ะคุณจะไล่เขาให้ตายยังไงเขาก็ไม่ไปนะเขาจะอยู่กับคุณนะต่อให้เขานั้นนะคะจะต้องวิ่งข้ามน้ำ <laughs> ข้ามทะเลนะหรือว่าข้ามภูเขานะเพื่อที่จะมาร้องเพลงเกี้ยวคุณเนี่ยเขาก็ยอมนะเคยเห็นหนังอินเดียปะนั่นแหละนะประมาณว่า เขาจะจีบคุณสักทีนึงเนี่ยกว่าจะสำเร็จเนี่ยคุณวิ่งข้ามเขาอะนะไปหลายลูกเหมือนกันนะเขาก็จะวิ่งตามคุณมาแบบนี้แหละโอเคนะคะธาตุไฟถือว่า energy ค่อนข้างดีนะมีสีสันเผ็ดร้อนนะจ๊ะขอไพ่ขยาย4ถ้วยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมาใหม่รอบเนี้ยนะ1ถ้วยเข้ามาเขาก็มาหลายครั้งแล้วล่ะ คุณเริ่มรู้สึกกับเขาแล้วล่ะเชื่อสินะเหมือนแบบว่า เหมือนคุณจะไม่รับความรู้สึกเขานะแต่คุณก็ไม่ปฏิเสธอะคุณก็ยังเก็บนะสิ่งดีๆที่เขาทำไว้ในความทรงจำอะเนี่ยแล้วเขาก็จะมาใหม่นะคุณก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆนะแล้วคุณก็จะลองพิจารณาอีกครั้งเนี่ยว่าเขามาครั้งนี้คุณจะพอใจไหมคุณจะดูซินะว่าเขาฝึกวิชามาดีไหมขอไพ่ขยาย4ถ้วยค่ะ4ถ้วย4ถ้วย ธาตุไฟนี่เอาใจยากจริงๆ อีกใบซิ มีไพ่1ดาบเข้ามา เขาจะมาเคาะความรู้สึกคุณได้นะเนี่ยกวางมองว่าเขาสามารถเอาชนะใจคุณได้อะ1ดาบเข้ามาพร้อมชัยชนะค่ะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ คุณอาจจะเห็นเขานะตื้อคุณอยู่นาน ทีเขาไปคุณก็คิดถึงเขาแหมนะเขาเรียกว่าคนปากไม่ตรงกับใจเนี่ยสามไม้เท้าเข้ามาที่เขาหายไปไหนคุณก็รู้สึกวูบวูบวาบเหมือนกันนะเอ๊ะเขาหายไปไหนนะแหมทีเวลาเขามาคุณก็ไล่เขาแต่ทีเวลารอบเนี้ยนะถ้าสมมติว่า มันมีอะไรก็ตามนะที่เขากลับมาใหม่นะแล้วเขาพยายามมากอะอยากให้คุณลองเปิดใจดูธาตุไฟนะจ๊ะลองเปิดใจดูนะมันอาจจะมีอะไรดีดีขึ้นมาก็ได้นะคะ แต่เชื่อว่าการเข้ามาของเขาอะจะมาเติมเต็มความสุขให้คุณได้อะ6เหรียญเข้ามาแสดงว่าเขาไม่ได้มาเพื่อที่จะหวังอะไรในตัวคุณนะ ไม่ได้หวังนะคะที่จะฉวยโอกาสนะหรือว่าคิดไม่ดีแต่เขาทำทุกอย่างปรับทุกอย่างให้คุณพอใจถึงแม้ว่าเขาอาจจะทำได้นะคะไม่เต็มผลลัพธ์หรือไม่ได้สมบูรณ์มากอะแต่เชื่อไหมว่าเขาจะค่อยๆเติมเข้ามาเติมในชีวิตของคุณให้มันสมบูรณ์นะธาตุไฟ มาดู คนที่จะเข้ามากันบ้างคนโสดก็ฟังไว้ด้วยนะสำหรับคน คุยคนคบนะคะอยู่ตอนนี้ก็ ใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะมีไพ่6ไม้เท้าเข้ามา นะเขามาพร้อมความสำเร็จเขามาพร้อมการพัฒนาตัวเองที่ดีขึ้น6ไม้เท้าใบนี้นะ มีไพ่ราชินีถ้วยเข้ามาแล้วเขาก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าการมาของเขาในครั้งนี้เขาสามารถทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นแล้วเขาก็สามารถที่จะ ทำให้คุณนั้นยอมรับเขาได้อะคนคนนี้อาจจะทุ่มเทตัวเองนะคะเพื่อที่จะเป็นในอย่างที่คุณต้องการเขาอาจจะพยายาม perfect เหมือนอย่างที่คุณต้องการอะแต่อย่างที่บอกอะแต่ว่าเขาอาจจะทำแบบนั้นได้ไม่สมบูรณ์มากแต่เขาก็ทำเพื่อคุณนะ ก้าวดาบเข้ามานะเขาทุ่มเททุกอย่างนะเครียดนอนไม่หลับกับคุณ ก็ทำมาแล้วนะฉะนั้นเนี่ย ไพ่ก็บอกว่าคุณควรเปิดโอกาสให้เขาอะ The Star เข้ามา เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีความลับอะไรเลยค่ะตัวเขาเปิดเผยมากๆกับคุณแล้วเขาคนคนนี้เป็นคนที่ปากตรงตรงกับใจนะเขาการแสดงออกอะเขาแสดงออกอย่างว่าชอบคุณความรู้สึกในใจเขาก็ชอบคุณจริงๆแล้วอยากจริงจังด้วยอะ energy ดีจังเลยสำหรับธาตุไฟ ขอไพ่เก้าดาบของเขาดีกว่าเขาเครียดกับคุณมากเนี่ยขอไพ่ขยายเก้าดาบค่ะเขาวิตกกังวล บางทีเขาก็มีความวิตกเล็กๆนะว่า เขาอะหายไปตั้งหลักนะไปทำทุกอย่างไปพัฒนาตัวเองไปเรียนรู้ทุกอย่างมาแล้ว แล้วเขาจะ กลับมาหาคุณใหม่อะ แต่เขาก็เหมือนกับว่าไม่ได้เตรียมใจที่จะ เสียใจอะถ้าสมมติคุณปฏิเสธเขาอะคุณจะปฏิเสธกับเขาเหรอธาตุไฟอย่าเลยนะขอไพ่เก้าดาบ เก้าดาบมาบอกอะไรคะ เกี่ยวกับตัวเขาเนี่ย มีไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาเขาอุตส่าห์รวบรวมความกล้านะเพื่อที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งอะ อีกใบหนึ่งค่ะ มีไพ่ Temperance เข้ามา แต่เขาก็ยอมรับนะผลลัพธ์ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะกับการตัดสินใจของคุณเขาก็คงคิดว่าเขานั้นทำดีที่สุดแล้วอะถามว่าเขาก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันแต่เขาก็กล้าค่ะนะกล้าพุ่งชนคุณนะต่อให้คุณมีอาวุธร้ายแรงแค่ไหนนะที่จะมีโอกาสนะที่จะปะทะนะในเรื่องของอารมณ์อะเขาก็กล้าที่จะเผชิญหน้ากับคุณอะ นะดูสิ Temperance เข้ามาแสดงว่าคนคนนี้เขายอมรับกับผลลัพธ์ ที่มันจะเกิดได้คือถ้าคุณปฏิเสธเขาแล้วเขาจะต้องเจ็บเขาก็ยอม แต่มันก็คงทำดีที่สุดแล้วล่ะนะเพื่อที่จะให้คุณเห็นเพราะดูแล้วเขาก็ดูแบบเปิดเผยกับคุณนะมันอยู่ที่คุณแล้วล่ะตอนนี้นะกวางก็ไม่สามารถตัดสินใจอะไรให้คุณได้นะความรู้สึกของคุณเองอะค่ะก็ดูจากการกระทำของเขาดูซิว่า มันจะเป็นไปอย่างหน้าไพ่ไหมนะหรือว่าคุณเห็นอะไรในตัวเขา ที่คุณนั้นน่ะ รู้สึกจริงๆอะว่าอยากจะเปิดใจให้คนคนนี้จังเลยขอไพ่แนะนำให้ธาตุไฟ ไพ่แนะนำธาตุไฟค่ะ ไพ่แนะนำธาตุไฟ มีไพ่ Hanged Man เข้ามาคิดอะไรมากไพ่ The Hanged Man เนี่ยมันเหมือนคุณรู้คำตอบอยู่แล้วแหละแต่คุณไม่เหมือนไม่มั่นใจอะว่า จะใช่หรอจะได้หรอคนนี้หรอ แต่ในความคิดของคุณน่ะของคุณน่ะมันบอกว่าใช่อะแต่คุณจะไม่มั่นใจคุณจะคิดมุมกลับตลอดอะบางวันคุณรู้สึกว่าใช่เขาคือคนที่ใช่เพราะเขาพยายามทำเพื่อคุณแต่ในบางวันอะมันจะคิดแบบกลับไปกลับมาเอ๊ะ หรือจะดูเขาไปก่อนเนี่ยประมาณนี้มันเหมือนว่าคุณไม่มั่นใจในเซนส์ตัวเองอะธาตุไฟตอนเนี้ย โอเคค่ะ มีไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาแต่โอกาสคุณก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสให้ใครเลยคุณน่ะมีโอกาส ให้เขาได้แต่ มันเหมือนคุณคิดเยอะอะคิดอะไรเยอะก็ไม่รู้ อีกใบสิ เฮ้ยธาตุไฟจ๋ามีไพ่เจ็ดถ้วยเลือกเยอะเข้าไปอีกอาจารย์เจ็ดถ้วยเข้ามา ไม่รู้ว่ามันเหมือนคุณอยากเห็น อีกด้านหนึ่งของเขาอะคุณอาจจะยังเห็นแค่ด้านเดียวของเขามั้ง มันเหมือนว่าเนี่ยคุณรอผลลัพธ์นะคะหรือว่ารอการแสดงออกของเขาอีกด้านหนึ่งอะมันเจ็ดถ้วยอะนะไม่รู้คุณจะรอดูอะไรในตัวเขาโอเคค่ะคิดเยอะคุณอะเลือกเยอะ อีกสองใบ แล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยเข้ามา สนุกสนานใหญ่เลยนะจ๊ะมันเหมือนว่าคุณอยากเห็นอีกด้านหนึ่งของเขาใกล้แล้วใกล้แล้วเกือบแล้วมันเกือบแล้วว่ามันเกือบจะเป็น10ถ้วยแล้วมัน9ถ้วยมาแล้วนะแต่มันเหลือ ปริศนา นะอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณนั้นอ่ะจะให้เขา ทายให้ถูกมันคืออะไรที่คุณต้องการแล้วใครจะไปรู้ละจ้าขนาดกวางยังไม่รู้เลยเนี่ยมันเหลือถ้วยเดียวเห็นปะถ้ามันมาเติมอีกถ้วยหนึ่งมันกลายเป็นสมบูรณ์หมดไงมันกลายเป็น10ถ้วยอะค่ะ โอเคค่ะอีกใบหนึ่ง มีไพ่ The World เข้ามารออยู่ที่เดิมคุณก็ยังรอเขานะ จริงๆอะตอนแรกคุณอาจจะไม่ได้ชอบเขาเลยแต่ว่าการกระทำบางอย่างนะคะที่คุณได้เห็นอะ อาจจะเริ่มทำให้คุณใจอ่อนแล้วก็ได้ตอนนี้เริ่มมีใจ นะเริ่มอยากจะ say hello hello กับเขาแต่ก่อนคุณอาจจะไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะกับเขาเลยแต่ตอนนี้คุณเริ่มมีความรู้สึกลึกๆแล้วล่ะ นะว่า คนนี้นะคะคุณเหมาะที่จะคบในลักษณะไหนอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะคะธาตุไฟโอเคนะพลังงาน energy ค่อนข้างสนุกสนานนะ <laughs> สำหรับธาตุไฟนะคะขอบคุณมากๆนะเพื่อนๆที่ติดตามนะคะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ